สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้หน่อยอัดวันพระค่ะ วันนี้วันที่ 7 นะคะ 7 กันยา 2568 เขาบอกว่าจะมีปรากฏการณ์นะคะ จันทรุปราคาพระจันทร์สีเลือดนะคะ ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 7 ย่างไปวันที่ 8 7 กับ 8 นี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันพระใหญ่เนาะ วันนี้วันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันที่หน่อยอัดเนี่ยนะคะ ประเพณีไทยก็คือการ ลูกหลานนะคะทำบุญข้าวสาก นะคะ ในวันนี้อ่ะมาดูกันดีกว่า ขอสอบถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลดีกว่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นับจากวันนี้ไป คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ จะมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอให้เป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลนะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่ยานโลก แล้วก็ไพ่อาคานัมนะคะทารอตนะคะ ในการเปิด ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้สื่อให้หน่อยเป็นผู้ส่งสารรับสารสื่อสาร ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นตรงประเด็นชัดเจนนะคะอ่ะมาดูกันเลย ขออนุญาตดูเรื่องราวของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ก่อนนะคะ พลังงานเรื่องราวนะคะ มีอะไรที่ อยากจะให้หน่อยสื่อสาร นะคะ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นตรงประเด็น สิ่งไหนที่มีประโยชน์ก็ขอให้น้อมรับไว้ สิ่งไหนที่รู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ตรงก็ฟังไว้เป็นนิทานก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าให้ไพ่บอกเล่านะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ general นะคะ กว้างนะคะ อาจจะไม่ตรง 100% ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง น้อมรับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ไพ่สำรับนี้หน่อยชอบตรงที่ ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ แล้วก็สับได้ ทนทาน หน่อยชอบ ไพ่อันนี้คล้ายๆไพ่ Strength นะคะ สิงโต ดูอ่อนโยนแล้วก็เข้มแข็งในคราเดียวกัน เดี๋ยวให้ นะคะ ให้ตกลงมา ให้ไพ่ เป็นเรื่องของ หนักมาที่ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร โอ้โห โชคลาภครั้งใหญ่ การผ่านพ้นความ โอ้โห เหรียญทั้งนั้นเลยอะ หนักไปที่เหรียญ เพราะว่าหน่อยเชื่อแน่ว่าคนทุกคนที่ผ่านมามันเป็นในลักษณะของการฝ่าฟันเนาะเรื่องราวอุปสรรค ผลออกมาแล้วค่ะ ผลจากการที่เราทุ่มเทเพียรพยายาม นะคะ พระจันทร์สีเลือด เห็นอันนี้แล้วนึกถึงพระจันทร์สีเลือดเลยอะคล้ายๆไหม หนึ่งเหรียญนี่คือโชคลาภโอกาสเงินทองความอุดมสมบูรณ์ การมีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนนะคะ แสดงว่า โอ้โห คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อ่ะดูใต้สำรับ พระจันทร์สีเลือดเห็นไหมคะ <laughs> พระจันทร์หน่อยคิดในใจว่าถ้าออกเดอะมูนนะ พระจันทร์เกี่ยวกับถ้าถามวันนี้เกี่ยวกับเรื่องจันทรุปราคานะคะไพ่78ใบขอให้เปิดออกมามีพระจันทร์ ขนลุกอีกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรสดไปมากกว่านี้แล้วค่ะ การันตีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาการันตีนะคะ เรื่องราวของคุณณเวลานี้ หน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆทุกคนเชื่อไหม เขาบอกว่าดวงชะตาของคนที่มีหนึ่งเหรียญ แล้วก็สามเหรียญเนี่ยนะคะ ดวงชะตาของคนคนนี้เนี่ยนะคะ จะไม่มีวันตกต่ำ ในเรื่องของ ฐานะความเป็นอยู่ ไม่มีวันตกต่ำค่ะ เพราะว่าสามเหรียญคือคนที่มีความ active มีความขยัน มีความ โชคดีในอะไรหลาย ๆ อย่างคำว่าโชคดีในที่นี้คืออะไร ไม่ได้หมายความว่าเกิดมาแล้วมีทุกอย่างพร้อมนะคะ ไม่ใช่ คำว่าโชคดีในที่นี้คือ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่อาจจะฐานะปานกลาง หรือว่าฐานะที่อาจจะไม่ได้มีมากมาย หาเช้ากินค่ำหรือเป็นในลักษณะของหามาใช้ไป แต่คนที่มีสามเหรียญกับหนึ่งเหรียญเนี่ยคือคนที่มีโอกาส แล้วก็หาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่คนที่นิ่ง ไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆ ไม่ใช่คนที่ถึงแม้จะมีมากแล้วก็ไม่ทำอะไร แต่คุณคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ โอ้โห พลังงาน หน่อยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มีผลต่อเรื่องของการเงินชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ 80%เหรียญ เหรียญ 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 แล้วก็ The Moon ก็มาการันตี จันทรุปราคา พระจันทร์เต็มดวง คำว่า The Moon อันเนี้ยนะคะ เรื่องราวการเงินทุกอย่าง มีไพ่ Major Arcana 2ใบ คือใบนี้ Justice นะคะ Justice ก็คือ ผลของการกระทำมันเป็นในลักษณะของความยุติธรรมค่ะ ความยุติธรรมอะไรก็คือสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามไปนั่นแหละค่ะ หากที่ผ่านมานะคะ คุณผิดหวังเสียใจ หมดกำลังใจหรือแม้แต่กระทั่ง ทุ่มเทเพียรพยายามในการหาเงิน ในการหารายได้ ในการหาช่องทาง สิ่งต่างๆมากมาย หากคุณมีความเพียรพยายามมากพอ หลังจากนี้ค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ โอ้โห หนึ่งเหรียญกับสามเหรียญจะพบเจอหนทางที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ มันเหมือนกับเมฆหมอก ความมืดมิดนะคะ มันกำลังจะหมดไป คุณเห็นอันนี้ไหมคะ เหมือนกับมีสิ่งที่ลอยอยู่ตรงนี้อะถ้าเปรียบเสมือนว่าเป็นเราที่ล่องลอยไปตามสายน้ำล่องลอยไปตามกระแสกระแสของอะไร กระแสของวัฏจักรโลก กระแสแห่งเศรษฐกิจสังคมการเมือง ผู้คนมากมายทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งแวดล้อมภายนอก ที่มันมีผลกระทบต่อชีวิตของเรา มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิต มีผลกระทบต่อนะคะ การตัดสินใจหรือแม้แต่กระทั่งความเป็นอยู่ของเรา เพราะฉะนั้นกระแสน้ำอันเนี้ยถ้าเราไหลไปตามกระแสน้ำโดยที่ไม่ใช้ความพยายามเลยอะนะคะ มันก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน แต่คุณคือคนที่ไม่หวั่นไม่ย่อท้อ หากสิ่งที่คุณทำมานั้นนะคะ ทุ่มเทเพียรพยายาม Justice คือผลที่เกิดขึ้น หากคุณมีความเพียรพยายาม มีความวิริยะอุตสาหะ หากเป็นในลักษณะของทางธรรมก็คือ หากคุณเพียรพยายามในการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ถึงแม้ว่าโลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปความโลภความโกรธความหลงมีมาก การแข่งแย่งใส่ร้ายป้ายสี แย่งชิงกันมีมาก แต่คุณก็ยังยืนอยู่ในเส้นทางที่มีความขาวสะอาด ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีมาโปะมาเปื้อน มาปน หากคุณทำในสิ่งดีๆเหล่านั้น คุณเห็นไหมคะ ว่ามันกำลังจะมีทางออก เหมือนพระจันทร์อันเนี้ยเป็นแสงสว่าง เหมือนประตูมิติ ประตูมันกำลังจะเปิดออกใหม่ พูดแล้วก็ขนลุก <laughs> ถามเรื่องพระจันทร์นะคะ เหตุการณ์จันทรุปราคา แล้ว The Moon ก็เกิดขึ้นจริงค่ะ The Moon ของสำรับนี้คือความชัดเจน คือความมืดมิด คือความเสียใจ คือความหม่นหมอง คือความกังวลทุกอย่างมันกำลังจะพบทางออกแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่คุณได้ทำ คุณได้เพียรพยายามมา มันกำลังจะพบทางออก แล้วทางออกนี้หน่อยบอกเอาไว้เลยว่า เป็นทางออกที่จะนำพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง คุณจะได้พบเจอ หน่อยว่าคุณจะไม่ใช่ว่าจะพบเจอหรอก ก่อนหน้านี้คุณพบคุณเจอแล้ว คุณเจอเส้นทาง คุณเจอกลุ่มก้อน คุณเจอหนทางในการที่ เหมือนกับมีสิ่งชักนำให้คุณได้พบได้เจอ ไม่ว่าจะด้วย บังเอิญหรือไม่บังเอิญ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับมันเป็นจังหวะเวลา บางคนก็อาจจะพบเห็นเส้นทางทำมาหากินใหม่ บางคนก็อาจจะพบเห็นกลุ่มก้อนกัลยาณมิตร คนที่มีความเชื่อมีความศรัทธามีความต้องการในสิ่งที่เป็นเหมือนกัน เข้ามา บางคนก็ได้พบได้เจอผู้เชี่ยวชาญคนที่ให้คำปรึกษา คนที่จะชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะ ในการที่จะนำพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์เห็นไหม เหรียญอันเนี้ยมันเหมือนกับมันถึงเวลาแห่งการงอกเงยนะคะ เส้นทางของคุณที่เดินไปเนี่ยนะคะ ที่จะไปพบเจอความอุดมสมบูรณ์ตรงเนี้ย มันคือเส้นทางที่เต็มไปด้วยความอุดม เขาเรียกว่าเต็มไปด้วย ความพร้อม นะคะ ต้นไม้ดอกไม้ ความเขียวขจีแห่งต้นไม้ดอกไม้ผึ้งก็คือความอุดมสมบูรณ์น่ะ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสัญลักษณ์อันนี้มันคือเส้นทางข้างหน้าของคุณหลังจากนี้ ไม่ว่าคุณจะขาดจะเหลือคุณจะผิดพลาด คุณจะเคยเสียใจสิ่งใดมานะคะ มันจะโดนเต็มตื้นค่ะ เส้นทางที่ผ่านมามีความโดดเดี่ยวนะคะ มีความเหน็บหนาว มีความโดดเดี่ยว มีความเชื่องช้า มีความขาดแคลน มีความ คุณเห็นคนนี้ไหม 5 เหรียญมันคือการอดมื้อกินมื้อ มันคือการขาด มันคือการแคลน มันคือการที่ต้องเสียบางอย่างเพื่อบางสิ่ง เสียบางสิ่งเพื่อบางอย่าง ทุ่มเทเพียรพยายามหนักเอาเบาสู้ Knight of Pentacles คือค่อยๆทำ ค่อยๆดูสถานการณ์ ค่อยๆทำ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่คุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าเส้นทางที่คุณเลือกเนี้ยเป็นเส้นทางที่จะนำพาคุณไปสู่ การจบสิ้นความขาดความแคลน เหมือนกับคุณเคยขอพร หรือคุณเคยหวังว่าการขอนะคะ เหมือนกับมีความหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะทำในสิ่งที่ ทุกคนอาจจะทำไม่ได้ แต่ฉันจะสามารถที่จะทำได้นะคะ ทำเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเองนะคะ ได้หลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งความขาดความแคลนตรงนี้นะคะ แล้ว1เหรียญก็ขึ้นมาค่ะ เมื่อกี้สับตำแหน่งกันแค่นี้ใช่ไหม แต่หน่อยแค่แยกออกมาเฉยๆว่า 78 จันทรุปราคานะคะ พระจันทร์เต็มดวง ความเติมเต็มในเรื่องของการเงิน ความสว่างไสว การหาทางออกได้ คุณจะพบเจอทางออก คุณจะพบเจอแสงสว่าง ด้วยบุญกุศล ด้วยความพยายาม ด้วยการ ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยความไม่ย่อท้อ นะคะ พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาล พอคุณได้ทำการ พยายามที่จะ ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น การที่เราคาดหวัง การที่เรา มีความต้องการอยากที่จะเป็นคนที่มั่งมี คนที่อุดมสมบูรณ์ คนไม่ขาดไม่แคลน มีกินมีใช้มีอยู่เนี่ย เราคาดหวังได้ แต่คุณก็ต้องทำให้จักรวาลเห็นว่าคุณเหมาะสมและก็คู่ควรกับสิ่งที่คุณควรที่จะได้รับ นะคะ คุณเหมาะสมคู่ควรแล้วหรือยัง พยายามมากพอแล้วหรือยัง ศึกษาหาความรู้ ผ่านการพิจารณา ผ่านบททดสอบนะคะ ผ่านความขาดความแคลน ความรู้ถึงความทุกข์แล้วหรือยัง หากคนที่ไม่รู้ถึงความทุกข์ เขาจะไม่เห็นคุณค่าแห่งความสุขว่ามันมากมายขนาดไหน หากคนที่ไม่ผ่านการฝึกฝนสมรภูมิรบต่างๆ เขาจะไม่รู้ว่าการประสบความสำเร็จนะคะ แสงสว่างหรือว่าความอยู่ที่จุดที่สูงเนี่ยนะคะ มันมีความภาคภูมิใจมากแค่ไหน พลังงานของคุณวันนี้เต็มตื้นมาก เหรียญทั้งนั้น พูดไม่ได้ ไม่พูดไม่ได้ว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หลังจากวันที่ 7 ที่ 8 จันทรุปราคา 7-8 กันยายนนี้ 2568 แล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วย นี่วันนี้วันพระ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณย้อนกลับไปดูได้เลยว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณเพียรพยายามมากแค่ไหน หากคุณทำเกิน100คุณก็จะได้เกิน100หากคุณทำ30คุณก็จะได้30หากคุณทำ50คุณก็จะได้50นะคะ โยนสิ่งต่างๆขึ้นไปสู่ฟ้ามากแค่ไหน ฟ้าก็ประทานส่งกลับคืนมาให้คุณมากเท่านั้น มันคือผลลัพธ์ผลของการสะท้อน ผลของการดึงดูดผลของการย้อนกลับ แต่ถ้าคุณยิ่งพยายามมาก สิ่งที่จะได้กลับมาก็จะมากเท่าทวีคูณ นะคะอ่ะโอเคมาดูพลังงานของคุณ จริงๆเปิดแค่นี้ก็จบได้แล้วเนาะ <laughs> ดีงามพระรามเก้าอันนะคะ เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หน่อยว่ารวดเร็วกระทันหัน คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแบบ ครั้งใหญ่ หน่อยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีผลต่อชีวิตของคุณแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะคะ การยับยั้ง คนที่มีสติเท่านั้นถึงจะยับยั้งรับรู้นะคะ คนที่ได้ร่ำเรียนมาทั้งจากโลก ทางตำรา ทั้งจากครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม แล้วก็เรียนรู้ทั้งในเรื่องของประสบการณ์ของตัวเองนะคะ โลกทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ แต่คุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่นะคะ ในสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ อ่ะโอเค อ่ะมาดูกันคำแนะนำ สิ่งที่หน่อยจะ ดูเลยก็คือมันมีในเรื่องของวัฏจักรมันมีในเรื่องของสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะคืออะไร โลกทุกวันนี้เนาะยิ่งวิวัฒนาการนะคะก้าวล้ำนำสมัยมากเท่าไหร่จิตใจคนก็ยิ่งมีความ ต้องการ ไม่จบไม่สิ้นความโลภต่างๆการแข่งแย่งการให้ได้มาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมีมากไม่พูดเรื่องผลประโยชน์ไม่ได้เพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์รายได้การเงินแบบเกือบ 100% นะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำจากจักรวาลครูบาอาจารย์จะบอกคุณว่าอะไรที่เป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณค่ะไม่มีใครสามารถที่จะมาแย่งคุณได้ไม่มีใครสามารถที่จะมาเอาสิ่งที่ คู่ควรสำหรับคุณออกไปค่ะเมื่อมันถึงจังหวะเวลาเมื่อภายในของคุณเต็มพร้อมเมื่อภายในของคุณมีความรู้สึกว่าการได้มามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมและก็คู่ควรคุณจะเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น นะคะเพราะการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มันมาโดยที่เราอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝัน บางอย่างมันมาด้วยความตั้งใจด้วยความเพียรพยายามโลกมันมีสองด้านค่ะด้านที่แบบได้มาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันอันนั้นเขาเรียกว่าเกิน สูงเกินกว่าที่เราคาดคิดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้มาเท่าที่เรา เพียรพยายามปฏิบัติแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะบอกคุณว่าคุณสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นของจริงอะไรคือสิ่งที่เป็นของลวงบททดสอบเพราะหน่อยคิดว่าคุณเนี่ยหลังจากนี้อะค่ะมันจะมีในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามาเป็นเหมือนกับบททดสอบให้กับคุณอยู่เสมอ การที่เรายืนอยู่ในเส้นทางที่กราฟชีวิตไม่ตกแล้วอะมันมีแต่จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ขึ้นไปในลักษณะที่เป็นกราฟที่พุ่งทะยานแบบไม่พุ่งแบบขั้นสูงนะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เพียงแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณมันอาจจะทำให้วิถีชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแต่คุณนะคะก็ยังต้องได้มีการศึกษาต้องได้มีการเรียนรู้ในทุกๆเส้นทาง เพราะว่าสามเหรียญอันเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นในลักษณะพอหนึ่งเหรียญมาสามเหรียญมันเป็นในลักษณะของคนที่อาจจะเคยอยู่จุดต่ำสุดมาแล้วเพียรพยายามพาตัวเองนะคะเหมือนกับคนที่กำลังจะจมน้ำอะค่ะเฮือกขึ้นมาได้ลอยขึ้นมาได้แล้วลอยขึ้นมาได้แล้วหลังจากนี้มันคือการรีสตาร์ทมันคือการปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่พอเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของการเริ่มต้นที่ มันพุ่งทะยานไปข้างหน้า 1 แล้วก็มา 3 นะคะ หลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะพบเจอเรื่องอะไร มีสิ่งที่เข้ามาทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ขอให้คุณปรับสมดุลภายในทั้งทางโลกแล้วก็ทางภายในชีวิตของตัวเอง อันเนี้ยมันเป็นในลักษณะของสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ อันนี้คือทางโลกนะคะ ทางโลกก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คนเอ่ย สิ่งแวดล้อมเอ่ย สิ่งที่ มองไม่เห็นต่างๆเอ่ย แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้ก็คือจิตภายในของเรา หากมีความแข็งแกร่ง หากมีความยับยั้งชั่งใจนะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์น่ะ มันแข็งอะค่ะ มันก็ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะเข้ามาเบียดเบียน เข้ามาแทรกแซงนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณได้ อันนี้มันเป็นในลักษณะของบางทีเนี่ย สิ่งที่มองไม่เห็นบางอย่าง อย่างที่หน่อยบอกอะเนาะ มันเป็นในลักษณะของอวิชชาคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดนะคะ สิ่งต่างๆที่มันมีคนปล่อยออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือเราเรียนรู้เราทำพลังภายในให้แข็งแกร่งอยู่เสมอนะคะ ทางโลกไม่ให้ช้ำ ทางธรรมก็ไม่ให้ขุ่น ทางโลกคุณก็ยังอยู่ในวัฏจักรแห่งความถูกต้องความชัดเจน เสื้อสีขาว พลังงานของคุณ คือคนที่มีความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ มันเป็นในลักษณะของคนที่ใช้ทั้งความรู้เหตุผล แล้วก็ความรู้สึกภายในชั่งตวงออกมาชัดเจนถูกต้องแน่วแน่นะคะ พลังงานของคุณมีความเสถียร มีความตรงประเด็น มีความยุติธรรม และสิ่งที่คุณจะได้รับมันก็คือความยุติธรรมในชีวิต ทำสิ่งไหนไว้สิ่งนั้นก็จะได้คืนสนองกลับคืนมา มันเหมือนกับสิ่งดีๆที่คุณได้ทำอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนเกราะแก้วคุ้มครองป้องกัน ไม่ว่าคุณจะพบเจออะไรในอนาคตข้างหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปวัฏจักรเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วแค่ไหน หากพลังภายในของคุณมันมีสิ่งที่สติสัมปชัญญะในการที่จะยับยั้งชั่งใจ ไม่ทำอะไรเกินตัว ไม่โลภไม่หลงในสิ่งที่เข้ามาล่อมาหลอกนะคะ จิตใจไม่อ่อนไหวไม่เอนเอียงไม่อ่อนแอ คุณจำเอาไว้เลยค่ะ สิ่งไหนที่ควรจะเป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณ แล้วหน่อยคิดว่าหลังจากนี้ค่ะนะคะ ยิ่งคุณหามาได้มากเท่าไหร่ หน่อยยิ่งรู้สึกว่าคุณยิ่งปล่อยวางได้มากเท่านั้น เพราะคุณรู้แล้วว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน หามาใช้ไป ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ เพราะว่าหน่อยว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นในลักษณะของคุณเคยเป็นผู้รับ คุณเคยเป็นผู้ที่ถูกคัดสรร ถูกให้ความรู้ เป็นเหมือนผู้รับมาก่อน หลังจากนี้อะค่ะ คุณก็จะกลายเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ นะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้มาน่ะ บางทีคนอื่นๆเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่คุณคือคนไม่กี่คนที่สามารถที่จะผ่านพ้นนะคะ ความขาดความแคลน รักโลภโกรธหลง ความละโมบโลภมาก สิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ กระตุ้นพลังงานมืดดำภายในอะนะคะ มันก็มีสิ่งที่เข้ามา มันเรื่องผลประโยชน์ เรื่องความ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาดึงมารั้งเนาะ มันไม่ ถ้าไม่ใช่เรื่องเงิน มันก็จะเป็นในเรื่องของมาเล่นในเรื่องกับความรู้สึกของเราอะ หากทำสิ่งนี้ หากคุณเลือกทางนี้ มันจะทำให้คุณสบายขึ้น มันจะทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาแก่คนที่พบเห็น มันจะทำให้คุณไปสู่จุดที่สูงขึ้นนะคะ มีคนเคารพนับถือมากมาย ทุกสิ่งอย่างมันคือความต้องการ ที่มันเป็น สิ่งทางโลกอะค่ะ เพราะหน่อยดูลักษณะแล้วอะค่ะ คุณจะยืนอยู่ในจุดที่ทางโลกคุณก็จะไม่ขาดแคลน ส่วนทางธรรมคุณก็จะอยู่ในจุดที่เติมพลังเข้าไปได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คุณมีสมาธิ คุณมีสติสัมปชัญญะในการยับยั้งชั่งใจ ในการที่จะเดินทางในโลกนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย ไปได้ด้วยแบบ มันสามัคคีกันน่ะ นะคะ ไม่ว่าหลังจากนี้จะพบเจออะไรความมืดบอด ความมืดดำ ความมืดมิด นะคะ สิ่งต่างๆที่มากระทบ แต่คุณหลุดออกมาจากวัฏจักรแห่งความมืดมิดแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าหลังจากนี้เส้นทางมันจะมี สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบมากมาย แต่ชีวิตของคุณมันจะมีแสงสว่าง คุณมีแสงสว่างให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่มันสำคัญไม่ใช่เฉพาะแค่ร่างกาย แต่จิตใจของคนเราเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญนะคะ เมื่อมีจิตใจที่เข้มแข็ง จิตใจที่สามารถที่จะรู้ว่าประสิทธิภาพ รู้ว่าเราเนี่ยนะคะทำได้มากน้อยแค่ไหน ต้องการมากน้อยแค่ไหน มันคือการยับยั้งชั่งใจ มันคือการ ไม่หลงไปกับรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆที่มาหลอกมาล่อ นะคะ แล้วชีวิตของคุณนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่านะคะ หลังจากนี้ สิ่งที่คุณเป็นมันก็จะกำลังจะนำพานะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณคู่ควร มาหาคุณ นะคะ เอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้ และพร้อมที่จะรับสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า น้อมรับความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ค่ะ เห็นไหมทุกคน ถามถึงเรื่องจันทรุปราคาพระจันทร์ก็มา เหรียญหนึ่งเหรียญก็มา บางคนจะมีโชคมีลาภนะคะ บางคนจะได้ผลกำไร จากการลงมือทำ จากการนำเงินไปลงทุน บางคนก็จะได้รับผลกำไรแบบชนิดที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือบางคนก็อาจจะได้เงินก้อนนะคะ บางอย่างมา บางคนก็อาจจะไปติดต่อธุรกรรม แหล่งเงินทุนต่างๆ พบเจอคนที่มาลงทุนร่วมลงทุนต่างๆ คุณกำลังจะนำพาพวกเขาเหล่านั้น คุณกำลังจะพากันนะคะ ออกสู่นะคะ เส้นทางที่จะทำให้เกิดความเหมือนกับแบบ ผลตอบรับที่ดีเกินคาดนะคะ หรืออาจจะเท่ากับสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาก็ได้ บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือว่าการต่างประเทศต่างๆนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังได้ทำสัญญานะคะ ตกลงทำสัญญา ซึ่งการทำสัญญาซื้อขายหรือการทำสัญญาในครั้งนี้มันจะมีผลนะคะ ต่อชีวิตของคุณนะคะ ไปอีกยาวเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เพียรพยายาม สั่งสมบุญบารมี สั่งสมองค์ความรู้ สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จากนี้เป็นต้นไปนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย